โอเคนะครับ มาพบกับผมท่านเจมเอฟ มันจะมากินข้าวปุ้นกับน้ำใหญ่ทุกคนนะครับ น้ำใหญ่ขวดนึงนะครับ นะครับ ตักคำแรกคำแรกครับตักคำแรกตักคำแรกครับตักคำแรกมือหม่ำเข้าไป แซ่บนัวมาก เย็นแห้ง เฮ้ยครับคำแรกโอ้ใจสบายชุ่มฉ่ำเลยตักไปครับ ตักครับกินครับตักคำต่อไป ผักกินผักนะครับวิตามินได้ร่างกายแข็งแรงนะครับตักเข้าไปครับตักเข้าไปจังหวะนี้ ตักเข้าไปนะครับ แซ่บแล้วครับพุนนะครับกับพุนครับกับพุนมากินกันนะครับเด้อกับพุน ครับโอ้ย แซ่บไปเด้อนี่เด้อกินเข้าไปโอ้ย แซ่บ คำซองกระแสบอะไรเนี่ยโอ้ยกิน อีหลี ครับมานะครับอืมแซ่บอีหลี นะครับ ปึ๊บกินเข้าไปโอ้ยแซ่บมาก ครับมาครับมานะครับดูนะครับ โอ้ย ครับ ขับผักเข้าไปวิตามิน แซ่บมาก อืม ครับเราจะมาแกะน้ำยานะครับทุกคนดูนะครับ แกะนะครับแกะไปครับแกะอืมแกะ อย่านะครับมันแกะไปทางอื่นนอกกินโอ้ยโยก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 ขึ้นรออย่ายกขึ้นรอเลยนะโยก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  แซ่บอีหลีตัวนี้ นะครับโอ้ยแซ่บมาก อ่านะครับเด้อจังหวะนี้แล้วก็ขาต่อไปครับ อันต่อไปแซ่บอีหลีอืม นะครับจังหวะนี้ ปึ๊บกินเข้าไปโอ้ยแซ่บอีหลี แซ่บมาก นะครับนะครับ นะครับโอ้ย อืมยำไปสับแล้วเด้อโอ้ยมามาเด้อมากินนำกันเด้อ อร่อยอีหลีนี่โอ้ยปากปากแซ่บอีหลี นะครับอืมบ่บอก ครับกินเข้าไปครับจังหวะนี้เข้าปากแซ่บ ครับอืม ตักปันตักปัน มีหลายกินไปโอ้แซ่บ โอ้ย อยากเลยปะ ให้อยากมากินกันเด้อ ครับ นะครับ โอ้ยปึ๊บปึ๊บโอ้ยสดครับสดน้ำ ให้มันแซ่บๆให้มันนัวครับกินกันครับเด้อ อร่อยอร่อย ครับ ครับสดปึ๊บเออแซ่บอีหลี จังหวะนี้ เอาละครับปึ๊บอืม เอากินน้ำใหญ่ครับน้ำใหญ่ ยกครับยกอืมเฮ้ยยกยกยกโอ้ยแซ่บหวานแห้งหวานชุ่มคอแห้ง หวานชุ่มคอแห้งโอ้ยเบิดแห้งเบิด อืม แซ่บ แซ่บมาก แซ่บอืม ครับทีนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe กระดิ่งคอมเมนต์ด้วยไว้เจอกันใหม่